โอเคกลับมาต่อกับ Resident Evil ภาคแรก Remake Remaster อะไรก็ตามแต่กับพี่ช็อปเปอร์คุงกับพี่ป๋องเช่นเคยนะ
นะ
วันนี้พี่เพิ่งได้รับรู้ว่าอนาล็อกมันใช้เดินงี้ก็ได้
<laughs>
เราก็ไม่เคยรู้มาก่อนไงเราก็คิดว่าอนาล็อกมันจะเดินอย่างเงี้ยเข้าใจไหมแต่มันไม่ใช่แต่พี่ว่าพี่เดินอย่างนี้ดีกว่ามันดู
มันเดินได้
original ดีเคถึงไหนแล้วนะเราลืมแล้วถึงไหนแล้วจะว่าไป
จ้ะเอา ฆ่างูไปแล้ว
ยังแค่ยิงให้มันหนีไปเฉยอ่ะฮะเปิดปั๊บ
จริง
save อีกรอบดีไหม
เซฟทำไมหลายๆรอบพี่เอ้ย
เปลือง ชอบความเปลืองโอเคอะไรไปดีเอาอะไรไปบ้างดี
เอาหน้ากากไป
เอาไปเลยอ่ะ
ก็เดี๋ยวเอาไปใส่เลยไง
เราเก็บมา2ชิ้นด้วย
ใช่แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งตกอยู่พื้นข้างบนพี่ข้างบนข้างบนพี่ข้างบน
มึงก็ทำช่องเก็บของมันเยอะเยอะวนช่องเก็บของโคตรเยอะเลย
มันไอ้นี่ได้เหรอปึ๊บ
อ๋อ อ๋อ
เออครับ
เราเก็บมาอันเดียวไม่ใช่เหรอ
สองไม่ใช่เหรอ
แล้วเนี่ยหายไปไหนอันหนึ่งทั้งนั้นอ่ะ
ตึง
กูว่าเราเก็บมาอันเดียว2ที่ไหน เราเจอ3อันแล้วไม่ใช่เหรอเราเพิ่งเจอ3อัน
ก็ใช่ไง
อันนึงอยู่ในอะไรนะไอห้องรูปภาพยังไม่ได้เก็บ
เออนั่นแหละ
อีกอันนึงอยู่ในห้องงูยังไม่ได้เก็บอันนี้เก็บ
เออใช่
มั่วเนี่ยมึงเนี่ยสรุปไปเอามาให้หมดใช่ไหม
ใช่
งั้นปืนพกเก็บไว้ดีไหมหรือเอาออกดี
เอา shotgun มาด้วยก็ดีนะเอาปืนพกเก็บแล้วก็เอา shotgun มา สองอัน
ช็อตกันไป2อันเลยเหรอ
เอาก็ยิงหัว
ถือไป2อันเลยนะ โคตรคุ้มค่าเลยทีเดียว
แล้วนี้หมดก็โยนทิ้ง
อ่าฮะตามนั้นไป มันจะยิงไม่โดนหัวดิกูว่ากูห่วงว่าจะยิงไม่โดนหัวต้องใช้สูตรแบบ manual เหมือนเดิมเพื่อนไม่รู้ว่าไม่ว่าคำว่า manual คืออะไร manual มันแปลว่าการหลบหลีกนะครับผมนะอันนี้ฝรั่งเขาชอบใช้เวลาเขาเล่นเกมพวกนี้กัน ทางไหนวะ
ขึ้นไปเดี๋ยวพี่ เลี้ยวขวา
<laughs> พี่
มึง
อยาก
เล่นมาไม่กี่วันมึงลืมแล้วเหรอ
ทางไหนอีกนะ
ตรงไปเนี่ยพี่ตรงไปนั่นแหละเออ
อ๋อโอเค อยากให้น้องทำคลิปมอนทอสที่พูดคำว่าทางไหนวะสักกี่ครั้ง น้องช่วยกันนับได้นะว่าที่เล่นเกมที่พูดว่าทางไหนทางไหนวะสักกี่ครั้งเพราะพี่พูดบ่อยมากพี่ไม่รู้ทางจริงพี่ไม่ค่อยจำ
ซ้ายพี่ ลงล่างพี่เออนั่นแหละ
กูไปอย่างนี้ก็ได้อนาล็อกก็ได้วะ
อ้าว ไหนบอกไอ้นี่ไงเออแล้วก็เดี๋ยวต้องเข้าห้องนี้อีก
เข้าเลยไหมหรือเดี๋ยวค่อยเข้า
เดี๋ยวค่อยเข้าไป เอ้ยเหี้ยตกใจ
เช็ดเด้ เข้าห้องน้ำเสร็จหรือไงมึง
เหี้ย
เอาไงดีเก็บดีไหม
เก็บไปเถอะตรงนี้มึงผ่านบ่อย
อ๋อโอเค เอเอ
เอนะเอ
เอเอ
ใจเย็นนะ
เอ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 
เกือบแล้วมึง
เช็ดเด้โคตรลุ้นเลย เป็นไงฝีมือช็อปเปอร์คุง
มันออกจากห้องนี้ได้ไงวะ
เข้าไปดูไหมล่ะ
อ๋อใช่มันจะพังประตูนี้อยู่จำได้ไอ้ซอมบี้มันเข้ามาห้องนี้อยู่เยอะไง
อ๋อ แล้วมันเปิดประตูเองได้นะเมื่อกี้
ใช่
สรุปทางไหนต่อ
ตรงไปที่ตรงไป
โอเค
เอาหน้ากากไปใส่ก่อนก็ได้ไปจะได้ไม่ต้องเปลืองเนื้อที่
ไม่เก็บอีก2อันให้ครบก่อนนะ
ก็อีกห้องอีกอันนึงไปเก็บก่อน
เพราะยังไงยังไงก็เดี๋ยวก็
เดี๋ยวเราก็ต้องวนไปข้างตรงนี้
ต้องวนไปอยู่ดีทางไหนสรุป
เฮ้ย
เฮ้ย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 ไฟดับเว้ยไฟดับเว้ยเกือบแล้ว
มึงเล่นเกมนี้ทีไรมึงดับทุกที
สมจริงไงทางไหนครับ
ไปตรงไปที่ตรงไป
ตรงไหน
นี่แหละเอ้ยไม่ใช่ห้องงูอยู่นั่นนี่ไหม กลับ
ห้องงูอะ
ก็ต้องไปห้องงูก่อนใช่ไหมล่ะ
ทางไหนอะ เข้านี่
เออห้องนี้
เพิ่งมาเมื่อกี้นี่ว่ะ
ลืม ก็ลืมว่าไอ้หน้ากากมันอยู่ห้องงู
อ่าฮะ หลายทางยังไม่งงเลย
ไอ้ห้องที่ไอ้ซอมบี้ออกมา
เห็นไหมกูบอกว่าให้เข้าไปก่อนก็ไม่เชื่อเดี๋ยวมันจะออกมาอีกทีนี้
จะไม่ออก
อนาล็อกอยากใช้อนาล็อกเดินแต่มันรู้สึกมัน
มันไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่สมกับความเป็น Biohazard อะเข้าใจไหม
จ้ะ
มันไม่ใช่อ่ะ
ไม่ออกจากห้องนี้ได้ไงวะ นั่น
อ๋อไอตัวที่เราอ๋อตัวที่มันยืนอยู่นี่ไงที่มันดักเราอยู่จำได้ไหมที่เราวิ่งอ้อมหลังมาใช่ใช่ตัวเนี้ยจำได้
อ๋อ เออ
เขาก็ทำเนี้ยมันก็ทำมันรู้สึกดีอะคือแบบมันก็มีซอมบี้ที่มันอยู่ตรงเนี้ยมันก็ไปของมันเองอ่ะมันก็อยู่ตามจุดที่เราเคยเจอไว้อ่ะ
อืม
อ่ะฮะ เยี่ยมนะเขาถือว่าทำแบบรีเมคมาได้ดีมากพี่ชอบมากเลยอารมณ์แบบว่า ใส่สิ่งที่มันไม่เคยมีให้มันอัปเกรดขึ้นเขาเรียกว่า อะไรนะสิ่งที่ควรมีใส่เพิ่มสิ่งที่ไม่เสียก็เก็บไว้ไอ้เรื่องอย่างการบังคับเนี้ยไอ้หันซ้ายขวาเนี่ย
ใช่ อืม
มันยังไม่เสียมันเป็นปกติเป็น traditional ของ Biohazard อยู่แล้วยังใส่ไว้แต่ก็ใส่เดินอย่างเงี้ยมาด้วยเพราะว่ามันก็คือของใหม่อะไรเงี้ยก็คือเจ๋งดีอะเข้าใจทำดี
เออ อืม เออ
เดดมาร์ค
ถึงเราจะชอบว่าแคปหมูยังไงก็ตาม
แคปหมูก็ตาม
แต่เราก็ยังไม่ชื่นชมมัน
คื อก็อะไรนะวันนี้วันที่ถ่ายวันนี้เป็นวันที่ถ่ายหลังจากงาน Sony Press Conference ปี 2005 เราได้เห็น
อืม
trailer ใหม่ๆของเกม Capcom
อืม
Biohazard อะไร Corporation กระจอกสัตว์เลย
มันจะไปทางไหน
อะไรอะ
มันจะไปทางนั้นทำไมล่ะกลับมาพี่
ไม่ไงเห็นแสงไฟโดนหลอกล่อด้วยแสงไฟ
จ้ะ
ไอ้ Biohazard ไอ้ภาคใหม่ทำแม่งเป็น Call of Duty เลยคือแบบว่าเน้นออนไลน์ multiplayer ยิงกันมีซอมบี้เป็น monster ให้เราแบบมาตุ๋ยเล่นอะไรเงี้ย ทำมาทำไมวะ
อยากร้องไห้20 ปี20
โคตร
ปีไบโอฮัสซาร์ด
ฉลองครบรอบ 20 ปี Biohazard ทำแค่เนี้ยโอ้ Capcom และดูดิแล้วอะไรนะไอเกม
เออ
title ใหม่ไอเกม Nioh อ่ะไอเกมที่มันเป็นซามูไรอารมณ์เหมือน Dark Souls แต่เป็นซามูไรอ่ะ
เออ
โอ้ที่มูชามากอ่ะ Capcom มันมี title เจ๋งๆอยู่แล้วอ่ะแต่แม่งไม่ทำอ่ะ
ใช่
กลายเป็นทีนินจาเอา Nioh ไปทำแล้วแม่งอารมณ์เหมือน Onimusha แล้วมันสวยจริงๆถ้าเกิด Capcom แม่งทำปั่นนี้ขายได้แล้วจริงๆทางไหนต่อพี่
เออ นั่นแหละ ตรง ไหน เอ้ยไม่ใช่ลง
ตรงนี้อ่ะ
กูก็ลืมเนี่ยลงเนี่ย
อนาล็อกเดินแล้วแม่งขี้เกียจหันซ้ายหันขวาเยอะ คือบางทีอนาล็อกบางทีก็อนาล็อกเดินก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่ามันเดินง่ายกว่าเพราะว่าอนาล็อกคือมันหันคือมันวิ่งเลยไงอันนี้ต้องกด
เนี่ยห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้เออ อืม
X เพื่อเดินด้วยเพื่อวิ่งด้วย
เออซอมบี้สองตัว
ต้องสู้ไหม
ก็ต้องผ่าน
ไม่ต้องสู้ก็ได้มั้ง อ๋อตัวนี้ใช่ไหม
ทำอะไร เออ
จะ Manual
เออ
manual ออก
แล้วก็มึงก็ไม่ต้องไปทักทายไอ้นั่นอีกนะ
ไอไหน
ที่มันเดิน
อ๋อไอตัวที่เป็นรูปปั้นเนี่ยที่กูโดนกัดไปคำแรกเลยใช่ไหมของเกมนี้
ใช่ โอ้นี่อะไรอ่ะ
นั่นอะไรอ่ะนึกว่ารูปปั้นไอ้เหี้ย เก็บได้2 ชิ้นแล้วอ่ะ3 ชิ้นแล้วโอเคคราวนี้ไปไหนต่อ
อ่า สาม ก็ไป
กลับใช่ไหม
กลับ
ไม่เข้าทางนี้ไง
จะเข้าไปทำไมมาหาอีกาทำไมล่ะ
ก็ มันเป็นทางลัดป่ะ
เอาเป็นทางลัดไปหาอีกา
เดี๋ยวมันต้องการ4ชิ้นมันไม่ใช่หน้ากาก
ใช่ แต่ห้องนั้นมันยังเปิดประตูไม่ได้ไงโอ้โห
ก็เลยจะเอา3ก่อน
เออ
ว้าวเกือบไปทางไหนนะ
ตรงลงล่างไป
อ๋อตรงนี้ใช่ไหม
เออลงไป
เย้พี่รูปปั้นของเรานี่เอง
ไม่ต้องไป กลัวมันแบบขึ้นมาแล้วเป็นแบบไอตอน part 2เรา <laughs> ขึ้นมาโดนกัด
ไม่เป็นไรเรายังไม่มีการสกินหำมันไม่เป็นไร
แหม
เราถือว่ายังผ่านอยู่
สกิดทำด้วยนะ
สกินหำทีนี้แง่มันต้องใช้ทั้ง4อันไม่ใช่เหรอ
ใช่
จะใส่ไปก่อนบ้างงั้นใช่ไหม
ใส่ไปก่อนเออ
อันนี้เป็น stone นะฮะที่มี ลูกมีรูอยู่ที่ลูกกระตาอ่ะฮะ
อืม
ก็ต้องใส่หน้ากาก See No Evil ใช่ไหมหรือเปล่า
ใช่
อันไหนวะ นี้ป่ะ Dead Mask without eye อันนี้ป่ะ
เดดมา น่าจะใช่
ใช่ไหมเพราะว่าอันนี้ without no without อันนี้น่าจะอันนี้แหละพี่ว่า
อ่า
อ่ะ
อืม ใช่
กูตกใจเหลือเกิน
นั่นแหละ
อันนี้เป็นหน้ากาก
แล้วก็
ที่ไม่มีปาก
อืม
ไม่มีที่ตาและที่จมูกและที่ปากอ๋อนี่ต้องเป็นอันนั้นไอ้หน้ากากแบบรวม 4อันอันที่4ของเรา
เออสี่อัน
อันนี้เป็น หน้ากากไม่มีจมูกอ่าฮะก็ต้องใส่หน้ากากจมูกเข้าไป
เออ
อันนี้ใช่ไหม
เออเออนั่นแหละ
แหมะเข้าไป คุ้มค่าไหมเนี่ย
อืมเอามาดูเล่นก่อนแล้วกัน
มูอยากสู้แม่งเลยถ้าเกิดเจอแม่งจริง
ต้องสู้
ต้องสู้ใช่ไหม
ต้องสู้ถึงจะชนะ
ไม่อยากสู้เลยอันนี้อะไรนะอันนี้ที่ไม่มีปากนะฮะก็ใส่อันสุดท้ายของเรา
อันนี้ไม่มีปาก เออ อืม
อ่ะ แมะเข้าไป จริงมันลงมาเลยก็ได้จริงๆกูว่า
อืม
ทีนี้ไปหาสุดท้ายใช่ไหม
ใช่
ทางที่ไหนอะ
ไปไอห้องรูปปั้นไอห้อง
ห้องไอ้สวินใช่ไหม
ใช่
ไม่ไปก่อนเมื่อกี้ทางนั้น
ก็ไม่รู้
ไม่มันยืนขวางหน้ากูเลยทีนี้
อืม
เมนูโวผ่านด้วย <laughs> ซอมบี้แม่งกระจอกสัตว์
โอเค
จะรู้ทางไหมทีนี้ทางไหนวะ
เนี่ยแหละขึ้นไป
มันเดิ
เลี้ยวขวานั่นแหละ
นทางไหนวะ
เออ ทางไหนวะอีกแล้ว
นั่นแหละต้องพูดเรื่อยๆเพราะกูจำไม่ได้จริง อันนี้เรียกคนละวันกับคราวที่แล้วนะน้องนะอย่าลืม
ซ้าย
ซ้าย
เออขึ้นไปขวาก็ได้
มันมีแบบเป็น navigator
เหมือนกัน แล้วก็ซ้ายเออนั่นแหละ
มันมี navigator ส่วนตัว ที่แม่งไม่เคยบอกอะไรที่แบบบางทีก็แม่งบอกก็ช่วยอะไรไม่ได้เลยแม่งอุตส่าห์เตรียมของไอ้ตอนจะไปตีงูแม่งอุตส่าห์
แม่ง ฮึสฮึสฮึส
เตรียมตั้งนานแม่งประตูล็อกไอ้สัตว์ ชิบหาย
<laughs> กูก็ไม่รู้ไงเออซ้ายเนี่ยเออ
สรุปรู้ยังว่าต้องทำยังไง
ฮะ
รู้ยัง puzzle นี้
ไม่รู้ยังไม่ได้หา
อ้าวถ้าเกิดว่ากู fail ขึ้นมากูต้องนั่งทำไอ้เมื่อกี้ใหม่หมดสิ
ก็ไม่ต้องมึงก็ไม่ต้องใส่ไงมึงก็ทำนี่ไปเลย
เอ้า
ไปดูรูปมันนี่ไอ้รูปคำใบ้อยู่ในนี้แหละกูเชื่อมึงอ่านออกกูอ่านไม่ออกเนี่ย
คำใบ้ด้วย
เออดูเอาคำใบ้เอา
นี่อ่ะมีบางอย่างเขียนไว้ที่นี่ฮะThe
เออ
Great ฮะสูงไปหยิบไม่ถึงออกไกลไปลึกไม่ อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้ไอ้หมายถึงรูปภาพนี่ใช่ไหมที่มันเป็นคำใบ้
เออ เราจะทำไงให้มันถึงวะเนี่ย
จะรู้ไหมเนี่ย อ่ะฮะใครที่มาขัดขวางการนอนนะฮะ มีสวิตช์กดไหมอย่าพึ่งใช่ไหม
อย่าเพิ่ง
โอเค ต้องยังไงวะต้องเอาตามนี้ป่ะต้องเอาไอ้ตามสีด้วยป่ะหรือยังไงวะ
นะดู
<laughs> เร็ว
มึงมาที่รูปปั้นก่อนดิ
อ่ะฮะ
มันมีอะไรบ้างโล่ขวาน
มันมีขวานมีดาบมีหอกใช่ไหมอันนี้หอกไอ้ข้างบนนี่หอกอันนี้เอออย่าพึ่ง ไอ้นี่หอกใช่ไหม
อืม อืม
อ่ะฮะ
สลับกันปะ
กูไม่รู้อ่ะตอนนี้กูไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
ดูแป๊บนึงนะ มานี่ดิ
มาไหน
ลองมา
อ่ะฮะ คิดว่าเราเอาตามสีป่ะ สังเกตที่รูปจะมีสีด้วยนะ
มันมี
ใช่ไหมสีแดงเห็นไหม เออเดี๋ยว
มันให้ดันตามนี้ปะ
กูเห็นสัญลักษณ์อ่ะสัญลักษณ์ที่รูปมันอ่ะใช่ไหม
อ่า
เกี่ยวกับจำนวนมุมป่ะ
มุมเหรอ
ก็เนี่ยไอ้สีแดงนี่มีสี่ไหมมันเป็นเหมือนสี่เหลี่ยม
อ่า
อันนี้จะมีหลายเหลี่ยมกว่าอันนี้จะมีสองเหลี่ยม อันนี้มีสามเหลี่ยม ใช่ไหม <laughs> กูโคตรเดาวงไว้ก่อนเนี่ย รู้งี้ไปหาข้อมูลมาก่อนน่าจะดี
ก็ที่แต่ที่กูคิดไว้ก็คือ
Sleep Night นะฮะ
อ่ะ สลีปไน
กดคุยได้กดคุยได้ คุยกันรู้เรื่องเป็นเพื่อนกัน Sleep Night เหมือนกัน
เอาสลีปนะ อืม
คำใบ้อื่นไม่มีแล้ววะถามจริงเหรอ สักนิดก็ไม่มีเลย
ไม่มี
ให้ตายเถอะ
หรือว่าให้ดันไปปะ
ก็ให้ดันดิแต่ดันตัวไหนก่อนแค่นั้นแหละไม่รู้ไง มันเกี่ยวกับต้องดันตัวไหนก่อนชัวร์
ดันไม่ดันไปทาง ดันดันเนี่ยเดี๋ยวนะ
ดันไปข้างไม่ได้ดูดีๆดูมุมมันดีๆมุมมันดันข้างไม่ได้เห็นไหมมันดันไม่ได้ดันข้างต้องคือดันเข้าไปอย่างเดียวอะ
อ๋อ อืม
ลองกดดูได้ไหม
ก็กดไปก็ได้ไม่เป็นไรแล้วนี่ เนี่ยกายพิษ
อ๋อ
ตายหรือเปล่ากลับออกมา
อ่ะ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 คุ้มไหมเนี่ย
เออนั่น
คุ้มไหมเนี่ย ไอ้ เชี่ยมึงเนี่ยอะไรวะ
กดก็ได้ไงกูบอกไง
เอามึงก็บอกสิว่ามันจะเป็นแก๊สพิษแล้วดูกูบาดเจ็บแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ส้มเลยแม่งเดี๋ยวไม่เป็นไร
เปลืองเฮี้ยเลย
ก็เดี๋ยวออกเล่นใหม่ออกเข้าใหม่
เปลืองสัสๆเลยอะไรวะ
ออกเข้าใหม่เลย
อยู่ดี ให้กูบาดอ๋อต้องไปวิ่งเก็บหน้ากากใหม่อีกโอ้ อะไรวะ กูดันแม่งเลยก็ได้สัตว์
อ่ะลองเรียงตามนี้ไหมล่ะหรือไง
เรียงตามอะไร
หนึ่งสองสามสี่ไหมหรือไง
ก็โล่ขวานดาบหอกใช่ไหม
โล่ขวาน เออ
โอเค โล่ อนาล็อกก็ได้วะแม่งบังคับยาก อ๋อจริงมันคือ puzzle ให้เราหาทางดันให้มันเข้าไปให้หมดก็พอ ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยจริงๆ เนี่ยมันจะออกเข้าออกสลับไปสลับมา
อืม
เราแค่ดันให้มันเข้าไปให้หมด
เออเอ็นขยับ
สรุป ฮะอะไร สรุปคือกูจะเหนื่อยทำไมเนี่ยเหนื่อยให้บาดเจ็บไอแก๊สพิษทำไมเนี่ย ฮะ
อ๋อ นั่นไงว่าแล้ว
ค่อยๆดันไม่ต้องรีบ เดี๋ยวก็ถูกอะไม่ต้องห่วงอย่างเงี้ยมันไม่ต้องไปคิดเยอะค่อยๆดันไปเรื่อยๆครับ
เออ ไม่ใช่ไม่ใช่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเออดันนี้ก่อน แล้วก็ดันโล
ดันโล่ไอ้นั่นจะได้ขยับใช่ไหม
เออ
แล้วดีกูบาดเจ็บเพราะมึงเลยเนี่ยบอกให้กดเฉยๆเลยอะไรวะ
กูขอโทษ
นั่น จริงแม่งคือแค่นี้
เออ
แล้วกดสวิตช์ใช่ไหม
เออ
มึงทำให้กูบาดเจ็บเปล่าๆเลยเนี่ย ซึ่งพี่จะไม่ย้อนจนกว่าพี่จะตายเพราะว่า show must go on อย่าลืมช็อปเปอร์คุงเนี่ยว่าไม่มีแบบมาโกงมาลีไม่มี
โอเค
เป็นแล้วคือเป็นไป
เป็นไป ก็ไปห้องหมาแล้วก็ไปเอาเลือดฟรีไป
Mystery Box ขอบคุณครับ ก็เดี๋ยวเปิดไปห้องหมานี่หว่าจะไปเอาเลือดฟรีเนี่ยก็ไม่ได้ใช้ละExam
เออ
กดมีสวิตช์กดไหมกด มีสวิตช์กดไหมกด มีสวิตช์กดไหม
มึงกดปุ่มถูกไหมเนี่ย
ไม่ถูกหรอกกูกดไปงั้นแหละ ระเบิดป่ะอ๋อเฟลอ๋อโอเค
ตรงนี้
อ่าฮะ
อ่า
อันไหนก่อนดี
อันนี้แหละ
อันนี้ใช่ไหม กด แล้วก็กด อันไหนต่อ อ๋อนี่หนึ่งเหลี่ยมป่ะ เฮ้ยหัวใจมันเป็นรูปหัวใจป่ะ
ใช่
ก็กดตรงนี้สิใช่ไหมถ้างั้น
เออ
กด
เออ
นะ
อ่ะหน้ากากอันที่สี่
เย้ without eye without nose without mouth
อืม
thank you
teacher
goodbye see you again tomorrow ทีนี้ต้องได้ตีบอสอีกตัวหนึ่งใช่ไหมพอใส่หน้ากากได้ตีบอสเพราะงั้นต้องเตรียมอาวุธไปให้พร้อม
ใช่ คิมสันเฮดเอง
แน่ใจ
เออ
งั้นก็ลูกซองก็พอแต่ว่าลูกซองกูเอาไปยิงกันดีกว่ามั้ง โอเคนี่ไปไหนต่อ
กลับหลังหันพี่
ใช่อนาล็อกเดินแล้วไม่ง่ายก็เจอบอกไว้ก่อน
นมกระเด้งขึ้นขึ้น
เออ ทางไงนะ
ลงมาสิพี่เออ
โอเคมึงก็บอกทางเร็วๆดิเออ
กูก็นึกว่ามึงจะตรงมาไง
กูไม่รู้มึงเคยคิดว่ากูรู้ทางไหม
โอเคกูขอโทษ
กูไม่เคยจำปราสาทนี่หรอกกระจอกกระจอกกูเล่น Castlevania กูยังไม่เคยจำปราสาทเลย ทางไงต่อ
นั่นแหละตรงไป
เห็นไหมกูจำทางได้แล้ว
ซ้ายเข้าห้องครัวไปนั่นแหละ
นี่อ่ะ
เออ
ห้อง diner ห้องกินข้าว ห้องไดเนอร์ห้องดินเนอร์
เออห้องกินข้าวเออ ห้องครัวมันอยู่ข้างล่างนี่หว่าลืมไป
ใช่มันอยู่ข้างบนเหมือนเดิมอ้อม ปล่อยพี่ forever alone เข้าไว้
อืม พี่บอกกูอยู่นี่จ้ะ
มันออกไม่อยู่ น่าสงสารเขาเนาะเข้าประตูไหนครับ
นี่แหละประตูนี่แหละ
ประตูบนสุดใช่ไหม
เออ
เอาแบบเดิน original ดีกว่ามันแบบไหนๆแล้วก็เล่นอย่าง original แล้วก็ original ต่อไปดีกว่ามันจะดูเท่กว่าพี่ว่า ดูลุ้นกว่า การบังคับมันบังคับยาก
เนี่ยเข้าประตูนี้ไป
ประตูนี้เหรอ
เออ
จะมีหมาไหม
มีรีบวิ่งนะ
อ๋อโอเค รีบวิ่งรีบเก็บรีบไปใช่ไหมงั้นก็ใช้อนาล็อกเดินทั้ง
ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าใช้อนาล็อกเดินจะได้รีบวิ่งรีบเก็บมี zigzag step ได้
ไปเร็วเร็วเร็ว
เก็บครับ Green herb
อ่า
only enough use them
อ่า
treat the wound เรียบร้อยกลับ
ไปวิ่งกลับเออ มาแล้ววะ
ไม่เห็นมาเลย
ไปไหนแล้ววะ
มันไปก็ดีแล้ว ไม่ต้องไปเรียกมัน เหมือนโฆษณาสักอย่างหนึ่งวะมันไปก็ดีแล้วไม่ต้องไปเรียกมันมา
มันอยู่อีกฝั่งหนึ่งไง
อ่าฮะเอาไงต่อ
แล้วไปกลับหลังหันไปดิซ้าย
ไม่ไป save ก่อนเหรอ
กินฝั่งเฮกว่ามึงไม่ตายหรอกมั้ง
ก็ไปเอา grenade launcher มันยิงไม่คุ้มก่อนลูกซองไม่คุ้มนะกูว่า
ตามใจมึงก็ลงไปนั่นแหละลงไป
เอาช่างแม่งงั้นกูเอาลูกซองยิงก็ได้ ขี้เกียจวิ่งไปแล้วทั้งนั้น
อะไรของมึง
ถ้าตายขึ้นมากูโทษมึงอ่ะ
เอ้าก็ไปก็ไปอุตส่าห์บอกทางไม่เอาของก็ไม่เอา ซุย ยังไปเล่นกับเขาเลยนะ
พอใช้อนาล็อกปุ๊บนี่กูวิ่งวนมันรอบสักสองรอบยังทันเลยจริงๆสุดยอดมาก ขี้โกงสัตว์อ่ะ
มันเจ็บนิ้วใช่ไหมล่ะ
เออ ไม่เพราะว่าใช่ไอ้ทิศทางเดินคือมันจังหวะหันซ้ายหันขวามันไปตามใจมันตามใจเราไม่ได้ไงความเร็วไม่พอแต่อนาล็อกมันความเร็วมันถึงเท่ากับที่เราคิดไงมันเราจะปุ๊บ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 ยังได้แต่ถ้าเกิดไอ้ตัวอนาล็อกไอ้ตัวนี้มันกว่าจะหมุนดูดิเห็นไหมกว่าจะหมุนกว่าจะตีโค้งเห็นไหมแต่นี่อันนี้ตีโค้งปุ๊บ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 เลยทีเดียว
นั่นไง เออ อ๋อ เออเออ เออเออ
เร็วกันเยอะ
อ่ะกลับหลังหันพี่เออ
ไงต่อ โอเค
ตรงไปลงบันได
ลงบันได
แล้วก็เข้าประตู
อ๋อไอ้นี้ใช่ไหมกลับไปที่เดิม
ใช่
Crimson Head แน่ใจนะไม่ใช่ว่ามันตีเป็นบอสไม่ใช่เหรอเป็นไอ้บอสที่เป็นกรงเล็บยาวๆไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่พิงสองเฮด
เหรอ
อืม
แล้วใครเอา Crimson Head มาเก็บไว้ตรงนั้นเพื่ออะไรวะ
ก็มีสะมันเป็นอีเวนท์ที่ต้องสู้กับ Crimson Head จริงๆไง
อ๋อแล้วอีกเซนที่เหลือก็จะตื่นใช่ไหม
เออเอ้าซอมบี้หายไปไหนหมดวะ
ก็ดีแล้ว มันไปก็ดีแล้วไม่ต้องไปเรียกมัน
นั่นน่ะสิ
<laughs> มันไปก็ดีแล้วอย่าไปเรียกมันเยอะ โอเค มากลับมาเผชิญชะตากรรมตรงนี้อีกครั้งที่เสียเวลาเพราะพี่ป๋องก็พามั่วมาเยอะ
อืม กูขอโทษ
อันไหนที่ยังไม่ใส่อันนี้ป่ะ
นั่นแหละ เออนั่นแหละ
without no without eye without mouse อือฮึ แล้วน่าจะมีพวก item ป้องกันตัวนะจะว่า
ไม่มี
ใช้หมดแล้ว ฮะ ตัวไร ตัวไร ปิดใช่ไหม
ยังไม่ปิดต้องไปคุยก่อน
ต้องก็ต้องไปคุยกับมันใช่ไหม
อืม
ถึงจะปิดใช่ไหมแล้วก็เราก็ต้องบวกใช่ไหม
ใช่ ใช่
เอาลูกซองนี่บวกก่อนเนาะแล้วก็ combat shotgun บวกทีหลัง
ใช่
คุยดิ อ๋อ Crimson Head จริงด้วย นะ แล้วประตูก็ปิดปิดด้วยความฉงนมากเลยแม่งก็ปิดเองไม่น่าเชื่อ ซึ่งเราก็เคยเจอ Crimson Head ไปแล้วนะแต่เรายังไม่ได้สู้จริงๆจังๆยิงหัวได้ไหม
อ่า ตัวนี้เริ่มยากกว่า ได้ นั่นแหละ
Six step six step six step six step เป็นไง
อ้าว
six step maneuver ตื้อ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 เปี้ยงไม่โดน ให้ตายเถอะ เปี้ยง
ตายละ
เย่ คือใช่หรอกมันวิ่งง่ายขึ้นเยอะวิ่งหนีคิมแอบร้อย Grave Digger แล้วไงต่อ
อืม ไปคุยที่โลงศพ
อ๋อ คุ้มไหมเนี่ยกระสุนต้อง3นัด อ๋อ
ก็มันจำเป็นต้องผ่าน
กดใช่ไหม
เออ
แล้วก็มีบางอย่างที่นี่ นั่นก็คือตราสัญลักษณ์ Stone Metal Object เก็บมา
เออ
แค่นี้
แล้วก็กระสุนล็อกกันสักกัน
อ๋อเก็บไว้สำหรับ combat shotgun ยิงทิ้งให้หมดเลย2 นัดสุดท้ายเรา
ใช่
มันก็อุตส่าห์วางไว้ให้เนาะแปลว่าไม่ต้องรู้ต้องได้ยิงทิ้งยิงขว้าง
ใช่
งั้นก็ไอ้นี่ก็ต้องไปไหนต่อ
สำรวจกันแล้วกัน
Emblem Curve Octagonal ก็คือเป็นหกเหลี่ยมใช่ไหมแปดเหลี่ยมไม่ใช่
อืม โอ้ไม่ใช่
แปดเหลี่ยมแปดเหลี่ยม อ่ะฮะไม่มีอะไรน่าสนใจไอ้นี่ต้องไปใส่ตรงที่เราสกิดหำปะ
น่าจะใช่
ตรงไหนวะสกิดหำจำไม่ได้แล้ว คือสกิดเองแล้วลืมเองแค่นั้นแหละ เอาว่าพี่แช่นรอกเดินเดี๋ยวพี่รู้สึกว่าพี่สบายใจมากกว่า
เออ
การนี้คิดเป็นอะไรที่ง่ายขึ้นเยอะเลย ตื้อตื้อตื้อมันก็หายนะซอมบี้มันหายไปไหนหมดวะ
น่าจะขึ้นบ้านแล้วมั้ง
อะไรวะ
เบื่อมึง
คิดถึงเนี่ย คิดถึงนะ
เบื่อมึงไงไม่ยอมให้กัด
จะ สกิดหำซะหน่อยไม่ได้เหรอ
เนี่ย
จะประคุงสักสกิดหำเงี้ย
หืม
อะไร
เปล่าเปล่า
ว่ามึงหูฝาดแล้วทั้งนั้นน่ะ
ได้ยินเสียงเลื่อนไงอืดกูว่าเฮ้ย
น่าจะเป็นห้องไอ้ป๋าแต่มันดังขึ้นมาถึงนี่เลยเหรอแค่อยากรู้แค่นั้นแหละทางไหนต่อนะ
ไอ้ป่าเออ เออข้างบน
สกิดหำใช่ไหมตรงไหนวะ
สกิดทำด้านล่างเลย
ข้างล่างอ่ะสกิดหำ
เออ นี่ไอ้ตรงเนี้ยไอ้ตรง
อะไรวะ
นั่นน่ะ
อ๋อซ้ายบนนู้นเลยใช่ไหมไอ้บนนู้นเลยใช่ไหมโอเค
เออ เออแต่ว่าเราไม่ได้เปิดกี่ประตูนะ
ฮะ
แมปเราอะดูดิ อืม
ก็ไม่รู้อ่ะก็
อืม
มันเปิดมันต้องเอาไอ้มันเราเพิ่งมี armor key ใช่ไหมแล้ว shield key เราก็ใช้แค่ห้อง snake หรือมันจะเหลือไอ้
เออ
sword key ของมันอีกไม่ใช่เหรอ
เออ
ยังไม่ได้เลยไงใช่ไหมล่ะ
ใช่
อือฮึงั้นเราก็ไปเลยทางนั้นตอนนี้ก็คือต้องลงชั้นล่างอือฮึ แหมรู้สึกว่าเป็นการเป็นงานขึ้นเยอะนะน้องนะเห็นไหมว่าความเป็นการเป็นงานมันมาตรงนี้แหละ
ใช่
จากที่ part แรกๆแม่งกวนตีนกันมาเยอะ อ่ะ
นะเลี้ยวซ้ายขวานั่นแหละ
เลี้ยวหน่อยนะ ใช่อ่ะ
เออ แล้วก็อ้อมไงนี่ไงไปเปิด
ขึ้นไหน
แล้วก็
อ๋อไก่จังเข้าประตูนี้ไม่ได้อ่ะ
ประตูนี้มันตันไม่ใช่เหรอ
ล็อก เนี่ยมี helmet key helmet key ยังไม่ได้ใช้เลยจริงเพราะงั้นอย่างที่ว่าเดี๋ยวจะมี
เห็นไหม
helmet key ไม่ให้เก็บอีกจริงไหมชัวร์
ใช่
นี่เราเพิ่งเล่นได้แค่ครึ่งเกมมั้งเนี่ยใช่ไหมเพราะว่าเพิ่งได้กุญแจ2 emblem มาเองเพิ่งได้
ใช่
แค่นี้เอง อีกตั้งนาน
แล้วอีกสองห้องอยู่ไหนวะ
ตีห้องชุดแบบชุดพิเศษเนี่ยเพราะจริงนะมันเพราะว่าไอชุดพิเศษมันมีในภาค2ไงเริ่มมีในภาค2จำได้ชุดลีออนชุด Street Fighter เงี้ยจำได้
ไปมาคงไม่มา
ไม่มาแน่นะ
น่าจะ เพราะไม่ได้เดินวนกลับ
ไม่มาแน่นะ อ๋อ โอเค แม่งหมาแม่งเลือกว่ะแม่งช่างเลือกว่ะ
มันก็มันเป็นทำไอ้ quick event ไง
อ่าฮะก็คือถ้ามาทางนี้ถ้ามึงคิดจะรัดมึงก็ต้องเจอของว่างั้นใช่ไหม จะเอ
ว่าไงจิว ไม่เจอกันนานไม่เจอตั้งนานสวยขึ้นเยอะนะ
สกิดหำ สกิดหำค่ะ ทางไหนดีทางนี้ป่ะ
ซอมบี้เยอะ ไม่ใช่ครับตรงนี้ไปนี่
ไปไหนวะ
มึงต้องเดินไปนั่นแหละไปเจอซอมบี้
เราอยู่ไหนอ้อเราอยู่นี่ใช่ไหม
หันหลังกลับหัน
นี่ประตูขาวตรงนี้มันอ้อห้องนี้มันเป็นห้องที่
ห้อง
ซอมบี้ใช่ไหมเก็บกระสุนปืนใช่ไหมที่บอกว่ามีแต่ปืนพกใช่ไหมเอองั้นก็ข้ามไปงั้นตอนนี้ต้องยิงดีไหม ชะ
ไม่ใช่อันนี้ห้องน้ำนี่
ชะ อ้าว
เอ้าโดนทั้งหลังด้วยนะ
กำลังจะหันหลังโอเคช่างมันเถอะ โดนบาดเจ็บอีกแล้ว
มีสองตัวสามตัวโอ้โห
โอ้โห อนาล็อกช่วยได้เยอะ ทางไหนทางนี้ป่ะ
นั่นแหละทางนั้นแหละ
มีหมาตัวหนึ่งไม่ใช่เหรอ
ตรงนี้ไม่มีแต่ไอ้ตรงไอ้ที่มึงไปสะกิดหำ
ไอตัวสกินหำมามีจำได้
กินเลือดด้วยนะเลือดมึงส้มแล้วนะไอ้แดงแล้วนะ
แดงแล้วเหรอ ไม่จริงนะ
ไปโดนกัดไปสองทีอะ
ไม่จริงนะ
ส้ม
โซมเองไม่เป็นไร
หมากัดก็คงแดง
เออมากัดทีหงแดง ห้องนี้ไม่ใช่ห้องขวาไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่ห้องขวานี่อะไรวะเออห้องขวาดิ ปะ
ไม่ต้องตรงไม่ก็ตรงไปป่ะ
ลองเดี๋ยวไม่ใช่ห้องนี้ไม่ใช่ห้องนี้
ไม่ใช่ใช่ไหมล่ะ
อันนี้เนี่ย
อันมันต้องใช้ตราเลยป่ะ
เนี่ย
เป็นเซอร์ Family Emblem Doorknob อันนี้ป่ะ
นั่นแหละลองดู
ใช้ไม่ได้
สำรวจก่อนเปล่าวะ
ว่ามันไปใส่ที่นึง Emblem Curve ออกแต่
น่าจะใช่ละ
Object ไม่ใช่ว่าไปอีกที่นึงไอ้ตรงที่เราสกินหำอ่ะใช่ตรงไหนนะ
งั้น ไอ้ตรงสกิดหำ นี่แหละ
นี่ไหม ผมชื่อว่าสกินหำแน่นอน เดี๋ยวยิงมาด้วยไม่จะใช้สกินหำอีกรอบสนุกดีสกิดพีมึงมาเรื่อยๆสกิดอีกทีนี่มันแย่งเนเมซิสมาเงี้ย
เออ โอ้โห
ชะ เอ้ย
เพิ่มเลือดไปด่วนเลย
เป็นไงละ
แดงแล้วพี่
แดงละโอเค
เออเขียวแล้วพี่
ว่าเราต้องยิงแล้วล่ะ What the fuck
โอ้โห หมามึงทำอะไรกู
เรียบร้อยกระสุนปืนลูกซองหมดค่ะ
หมดค่ะ
คุ้มไหมเนี่ยยิงหมาด้วยลูกซองเนี่ย
ก็มึงมีอยู่แค่นี้แหละมึงจะเอาไงล่ะยังไง
ตามนั้นแหละ
เออ
อ้าวว่าไงตัวเธอ
อืมอันนี้ยาวกว่าเดิมด้วย
ยาวกว่าเดิมเนอะแข็งเนอะ แมงไม้ตัว
<laughs>
<laughs> เรียกว่าตรงนี้ชัวร์เห็นไหม
เอออ่ะ เฮ้ย
เสียงแมลงเสียงแมลงอย่าคิดเยอะเอา
อ๋อ อ้าวไม่โดดไม่ถูกจุดป่ะ
แป๊บหนึ่ง อ่ะ นี่ไงนี่สัญลักษณ์นี้เลยใช่ใช่ถูกแล้ว
อ่าโอเค มาใส่
อ่ะ ไป
แสดงว่าเมื่อกี้ไม่ถูกจุด
อ่ะฮะ จริงๆแล้วตอนลง part แรกไปมีน้องบางคนบอกพี่เล่นจิวมันง่ายไปนะพี่รู้เปล่าที่ว่ามันก็ไม่ได้ต่างกันนะกับคิดแต่เพราะว่าถึงแม้คริสจะช่องเก็บของน้อยต้องหากุญแจก็ตามแต่ว่าอย่าลืมว่าตัวคิดก็ถึกกว่านะอะไรเงี้ยเป็นผู้ชายอ้าวกระสุนเยอะ
เออ เออเป็นเพราะเป็นผู้ชาย อ้าว shotgun
ของแยะ ส่วนจิวนี่อย่างที่เห็นอ่ะกัด3คำแม่งตายอ่ะจิวอ่ะแม่งชิบหายอ่ะ
เออ
แล้วอาจจะเข้าไปเอาตรงนั้นยังไงอ่ะ
เนี่ย
อ๋อ what the fuck
นี่
แบตเตอรี่ เย
เย้้
นั่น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 แบตเตอรี่
อ้าวไม่เก็บอ่ะพี่
เก็บไปแล้วไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
ก็กู
เออโอเคโอเคขอโทษครับขอโทษครับ
กด O อ่ะก็กูกด O อ่ะเฮ้ยมี first aid ด้วยเยี่ยม
ประตู
กูจะเก็บ first aid อ้าวชิบหายแล้ว
เดินกลับมาพี่
ได้ยินเสียงหมาเลยนะ อัพ
อ่ะ
system collapse reset system what the fuck what the fuck restart the เฮ้ย ยังไม่ได้ save เดี๋ยว
เออ
ดิอะไรวะ ไม่จริงนะ
คืออะไรวะเกิดอะไรขึ้น
บอกว่าเกมมัน crash อะ เข้าใจเกมมัน crash อะ not respawn เข้าใจป่ะ
โอ้
What เอาจริงดิ โอเคนะแป๊บนึงทางนั้น